ครับเจริญสุขเจริญธรรมเนาะ ในยามเย็นนะที่อินเดียเนาะ เมืองไทยคงจะมืดค่ำแล้วเนาะ ขณะนี้คณะสงฆ์ได้เดินทางมาถึง เขาถ้ำพระมหากัสสปะ นะ ที่ อยู่ข้างบนนะเป็น เจดีย์นะที่ ทำสัญลักษณ์ไว้ ของถ้ำพระมหากัสสปะเนาะคณะสงฆ์ก็ได้เดินทางมา ในช่วงเย็น ครับมีตำนานเล่าขานนะว่า พระ มหากัสสปะเถระ ได้ทอด สังขารนะไว้ที่นี่นะ เป็นตำนานที่เราสู่กันมาเนาะ ว่า เราพระศรีอริยเมตไตรเนาะที่จะได้มา ถวาย พระเพลิงเนาะ หรือว่า มีกรรมร่วมกันมาเนาะอันนี้ก็จำไม่ค่อยได้เนาะ ต้องขออภัยด้วยเนาะ ทางขึ้นประมาณ1,000 กว่าขั้นนะ ที่สอบถามเจ้าหน้าที่นะเส้นทางขึ้นไปเนาะ เป็น ภูเขาน้อมเข้ามาหากัน เนาะ นี่เป็นบุญเป็นกุศลกับคณะสงฆ์จาริกธุดงค์เนาะ ได้มาถึงสถานที่ บุรพาจารย์เนาะ ที่เลิศทางธุดงควัตรเนาะ วันนี้พระอาจารย์ก็ได้พาคณะสงฆ์ได้มากราบไหว้สักการะแล้วก็สมาทาน จาริกธุดงค์เนาะ ก็ได้เป็นบุญเป็นกุศลกับญาติโยมที่เข้ามาแล้วก็ได้พบได้เห็นเนาะ นานๆมาอินเดีย ก็ยังไม่เคยมาเนาะ ปีนี้พระอาจารย์ท่าน มีดำรินะ จะมาเดินที่ ถ้ำ เขาพระมหากัสสปะนะ ทางใดเราบัดนี้
วันนี้คณะสงฆ์ก็กำลังเดินทางขึ้นมาที่ เขาภูป้าซึ่งเชื่อว่าเป็นสถานที่ที่ พระมหากัสสปะได้ นิพพานสถานที่แห่งนี้นะ ในการอธิษฐานนิพพานของท่านที่ ภูเขาแห่งนี้ พระมหากัสสปะเป็นผู้เลิศด้วยการธุดงค์นะ ในการจาริกธุดงค์ก็เลย ถือโอกาสในการที่จะมากราบสักการะด้วยความ ระลึกถึง พระคุณ ในการเป็นแบบอย่างในการถือธุดงควัตร ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ วันนี้คณะสงฆ์เดินทางในโครงการจาริกธุดงค์ แดนพุทธภูมิ 212 รูป ซึ่งก็มีส่วนหนึ่งไม่ค่อยสบาย แล้วก็ได้ออกเดินทาง ไปสังเวชี กับสถานที่สำคัญต่างๆ แล้ววันนี้ก็เดินทางมา ที่ เขา พระมหากัสสปะ นิพพาน ตามความเชื่อของ ทางประวัติศาสตร์ ก็ขอท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาบุญนะ วันนี้เดินทางเข้ามา น่าจะมืดพอดี แต่ยังหาที่พักไม่ได้ น่าจะพักอยู่ใกล้ๆบริเวณตีนเขาเนี่ยนะ เพราะว่าขึ้นไปด้านบนเนี่ยประมาณ บันไดพันกว่าขั้น บันไดประมาณพัน ประมาณขั้น ประมาณนะอาตมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เคยมาเหมือนกัน วันนี้ก็เลย ถือโอกาสได้ ท่านทั้งหลายได้มาดูมาชมด้วย นะฮะ อันนี้ก็คือ หลวงพ่อพระครูวาปี ก็ พระครูโอภาส อาจารย์มหาดุสิต คณะสงฆ์ กำลังเดิน จาริก วันนี้ก็ ใกล้จะถึงที่พักแล้วนะ เจริญพรญาติโยม ที่ติดตาม การถ่ายทอดสดพิเศษ ตอนนี้อินเดียประมาณ กี่โมงละ ฮะ เกือบ6 โมงเย็น 17:40 กว่านาที ตอนนี้ก็ ใกล้จะมืดแล้วนะ สงสัยจะต้องหาที่พัก ป่าบริเวณนี้แหละ เมื่อนั้นก็อาจจะเป็นบริเวณแถวนี้ รอบๆบริเวณ พระคุณเจ้านะครับ หาที่พักบริเวณนี้เลยนะครับ ขึ้นไปด้านบนหน่อยนึงก็ได้นะครับ ด้านบนก็ได้ด้านล่างก็ได้ แล้วใครจะขึ้นไปด้านบนไปกราบสักการะก็ ครับ ขอบพระคุณเจ้านะครับ ที่นี่เป็นเขาที่เชื่อว่าเป็นที่นิพพานของพระมหากัสสปะนะครับ ซึ่งเป็นผู้เลิศทางด้านธุดงค์นะครับ ที่พวกเราได้มีความศรัทธา ในการรักษาปฏิปทาในการถือธุดงควัตรนะครับ เราเดินทางมาถึงที่นิพพานของท่านนะครับตามความเชื่อ จากทาง ที่เขาเล่าเรื่องสืบต่อกันมานะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไง แต่ว่าจากที่เราได้ยินว่าสถานที่ตรงนี้เป็นที่นิพพานของท่านนะครับ ก็ด้านบนนะครับจะเป็นทางขึ้นภูเขา แล้วก็เป็นสถานที่ ด้านบนให้พระคุณเจ้าขึ้นไปกราบอธิษฐานได้ แต่ว่าที่พักของพวกเรานะครับ ก็จะอยู่รอบๆบริเวณนี้นะครับ พระคุณเจ้าหาที่กางกดกางเต็นท์ได้เลยนะครับ แล้วก็ขึ้นไปด้านบน ใครจะขึ้นไปกราบสักการะ ก็ขึ้นไปได้นะครับ ตามอัธยาศัยแต่ก็ลงมา ก่อนมืดก่อนค่ำนะครับ ก็ขออนุโมทนานะครับพระคุณเจ้าในการจาริกในการเดินทาง ขอบุญกุศลได้ส่งให้พวกเราเจริญในธรรมในการถือธุดงควัตรขัดเกลากิเลสของตนเอง เพื่อตามรอยบาทตามรอยธรรมพระศาสดา ตามปฏิปทาของพระมหากัสสปะด้วย ครับขออนุโมทนากับทุกท่านทุกรูปทุกองค์นะครับ สาธุ